ไปดิพี่น้อง มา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  มาเบิ่งนำกัน มองเบิ่งแต่มันกะ งามแต่ว่า เฮากัน ปีกายหลายค่ะพี่น้องนี่มากมากเลย เบิ่งนำกันนี่ นี่เพิ่นกำลังออกนี่ ดอกนี้แน่ มามามา เก็บกันเด้อเก็บกัน
เว้ากันเสียทางว่าเมียฝรั่งกินอยู่สำบาย
ค่อยหักเอาเลยพี่น้องเลย
เงินทองกะบ่อืดใส่เป็นคุณนายมาดามฝรั่ง
ดอกนี้บัดนี้
ขับรถคันโก
โอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย
สร้างบ้านหลังโต พ่อปานเวียงวัง
ดอกงามงาม
คนคิดว่าเงินผัวฝรั่งความจริงเบื้องหลังแม่นเงิ
ฟังเสียง ฟังเสียงอันนี้เนาะ มีพุ่นกับบักกะหลายพี่น้อง
นเจ้าของ ได้ผัวฝรั่งบ่แม่นว่านั่งยกขาควยห่าง
เอาเอา ค่อยกับมือใหม่ฮัดคับเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากันเด้อพี่น้องอะ
ความจริงเป็นแค่ลูกจ้าง หาสตางค์จุนเจือพี่น้อง
มันสิมีหลายหมู่พี่น้องเอ้ย
เงินส่งกลับบ้านกะเงินเหตุงานไขแห้งเจ้าของ
ปีกายนี่ได้เต้นใส่พี่น้องเอ้ยได้เต้นใส่เฮ็ดอีหลีหลายคัก อุ้ยสะอ่อนพี่น้องเอ้ย สำนี้ก็ได้เกือบเต็มกระคุแล้วล่ะ
บ่ได้ ร่ำรวยเงินทองคือจังพี่น้อง
นี่โอ้ย ต้องต้อง
คิดไว้
ถ้าเข้าในป่าแล้ว
ดอกเด้ อ
ตามันสิลายยักหน่อยพี่น้องเอ้ย
ฮู้ไว้แน่เด้
ตามันสิลาย
อเมียฝรั่งกะคนคือกัน
แต่เข้าป่าเนี่ยเขาก็ต้องหูป่าเด้คันบ่หูนี่หลงแท้เลยพี่น้องเพราะว่าอย่างไรพี่
บางเดือนแทบหมุนบ่ทันหากบ่ขยันแม่นตายแท้แท้
ป่ามันใหญ่ ใหญ่ อืม มาหาทุกปีเลยพี่น้องปีนี้ว่าสิบ่มาแล้วเด้มันก็อดบ่ได้
ยิ้มบางโพดบางห่วงผู้อยู่หลังสองเท่าพ่อแม่
เห็นหมูเอาลงน่ะนะ เอาหูว่าหมองนั้นมันมันมีเขาก็เข้า มาป่าที่เขาเคยมาพี่น้อง
เมื่อยกายแต่ใจ
อืม
บ่แพ้ไผสิหูแน่
หาไปนี่แหละ อันชีวิตของคนเมืองนอกเด้อพี่น้องเอ้ย
ลำบากสำได้
ยามป่าก็ได้กินป่ายามปูก็ได้กินปูยามเห็ดก็ได้กินเห็ดเด้อ
ต้องมีเงินทองหมู่พี่น้องลุงป้าว่าหวาน
เออ แต่บักฮุงมันบ่มีแต่อันส่วนบักฮุงเนี่ย <laughs> เอ
ซื้อของแจกจ่ายบ่อัน
อ เอา เดี๋ยว
เมื่อยามบ้านใส่ท้องเส้นใหญ่
เราจะตามล่าเห็ดมัน พี่น้อง
บางคนกู้ยืมมา
มามามา
เพื่อเอาหน้าเจ้าของไว้
เขาว่าเห็นนี่แล้วเนาะ
อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเม
สองี
ยฝรั่ง
นี่กำลังออก สี่ดอกแล้ว
บ่แม่นเครื่องปั๊ม
มามา
เงิ
คอยสิบ่อยากพากเนาะ
น
ถ้าเพิ่นออกนี่เพิ่นสิออกเป็นหมู่เลยเด้อพี่น้อง อันนี้อยู่ประเทศเดนมาร์กเด้อ สอนก็สิเอาแบบที่เนาะเพราะว่า เวลาล่างขี้ค้าน มันล่าง มึงตัวท่ากินเพิ่นเนาะ พี่น้องเอ้ยนี่แหละเฮ็ดปีแรกเนาะ ปีแรกเลย เอาปะ อันนี้ก็อันนี้มันกำลังตุ่มๆนี่ เห็นบ่พี่น้อง
ฮู้ไว้แน่เด้อ
นี่ อันจังซี่เขาก็เอาไว้เป็นปีหน้า
เมียฝรั่งกะคนคือกัน
คันนั้นบางคนเพิ่นเอาไปเป็น
บางเดือนแทบหมุนบ่ทันหากบ่ขยัน
กกเป็นเครือ มันก็บ่ได้กินเด้พี่น้องเอ้ย
แม่นต
นี่
แท้แท้
อันนี้
อิ่มบางอดบางห่วงผู้อยู่หลังสองเท่าพ่อแม่
ใหญ่ แต่เฮาสิบ่เอา แต่มันก็แข็งโกกอยู่ แต่เฮาบ่อันนี้
เหนื่อยกายแต่ใจ
ค่อยละสะอ่อนพี่น้องเอ้ย
บ่แพ้ไผสิหูแน่ลำบากสำได้
เห็นบ่ละแม่ พี่น้องมาเบิ่ง จ้าจ้า
ต้องมีเงินทองหมู่พี่น้องลุงป้าว่าหลานซื้อของแจกจ่ายบ่อัน
พัด เนี่ย หนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสาม สี่
เมื่อยามบ้านใส่ท้องเส้นใหญ
สี่ดอกพี่น้อง่ จ้า
บางคนกู้ยืมมา
ได้อยู่จ้า
เพื่อเอาหน้าเจ้าของไว้ อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเม
หาพักี
ยฝรั่ง
พันดอกนึงล่ะ
บ่แม่นเครื่องปั๊มเง
โอ้โหมันเน่าบ่เน่านะ
ิน
โอ้ยตัวท่ากินพี่น้องเอ้ย โอ้ยท่าไม่ตัวใหญ่ ถ้าออกมาสอบเป็นหมูค่ะเห็ดอันเห็ดอันนี้นะ เดี๋ยวขอตัดไข่เห็ดก่อน อันนี้ รอบสองแล้วพี่น้องรอบสอง ว้าย หามังตั้งกล้องกัน พี่น้องมึง พี่น้องมึงเด้อมาเบิ่งซอยกัน นี่ได้ละ อ่าอันนี้ก็คือโอ้ยหากระตุปูติปีหันดอกหนึ่ง นี่ ขาใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ
กะแม่น้ละน้อ
ย ขาใหญ่คักมึงนี่
มาดามบ่รวยคือเขา
เอาสิเอาแบบซี่เนาะเฮากะ
คนเลยม
ปีหน้าเพิ่นก็สิได้เกิดีเอาเสื้อไว้คือเก่า
คำเว้า เหยียดยามเฮาบ่เข้า
เอาอันนี้
ท่า
ปล่อยอันนี้เอา
อยากอายคนเด้ผัวฝรั่งบ่รวยเข้าตา
เพราะว่าเวลาล่างมันสิยากจักหน่อยอันนี้นะกำลังออกนี่
ใส่บ้านใส่รถใส่นา
เฮ็ดกำลังออกโอ้ยตายแล้ว
คนถามหาบ่ม
ถมไว้นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง
ีคือเขา
นี่เนาะโอ้ยอีปุอีปิ
มาดามอย่างเฮา
พาผู้สาวมาย่างโอ้
สิไป เปรียบเทียบกับไผ บ่มี
สวนก็เสียแบบซี่เลยบ่ได้แซวถุงมือพี่น้องเอ้ยฟ้าว
ดอกบ้านหลังใหญ่ บ่มีรถไถบ่มีไรนา
โอ้ย งามเบิ่งเบิ่งตัวทากเพิ่นกินขออนุญาตเคลียร์เด้ออย่าให้บาป
หากินทุกมือ บ่สนคำคนเขาซา
อ่ะ
หาเงินส่งกลับบ้านนาคนเว้าคนว่า
ว่ามันเป็นของเฮา
กะสร้างห
ก็ยังว่าอย่าเว้าเฮ
ั
ผู้นั้น
ว
นี่เด้อพี่น้อง
มันก็ได้บ่หลายซั่น
นี่มาเจอกัน
เป็นหยัง อ๋อไปซอย
อันนี้คนในไม้
คนไทยบ้านเฮา
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
เออ มาเจอกันอยู่ป่าเห็ดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ
ให้ถือว่า
ยังบ่ออกเดือนหน้ากลางเดือนหน้าหลายค่ะ
เอาบ่นี่เอาถิ่มซะเขามันเน่าแล้วนั่นถิ่มซะ
โอเค
คนอีสานไปใช้ปลาลาด
ถิ่มซะ
บททุก
หมองนั่น
อืม
ตอนเป็นอุทาห
บ่ว่าแล้ว
แม่อ้อยมัน
นี่
รณ์เอามา
หาแม่อ้อย
อันขึ้นเพิ่งผู้ข่อยว่าได้กิน
สอน ใจ หากเขาบ่ลมก็คง
โอ้นี่หลายหลาย
บ่ฮู้ว่าไผ
แต่คิดว่าอยู่เมืองไทยเพิ่นกินกันนะ
เคียงกาย
นี่อันนี้
ยามมีเพื่อนฝูงมากมายยามลมละลายเพื่อนหายเมื่อจอย
หลายค่ะ
คนตัวน้อยๆกะสีบ่ถอยคือกัน
บ่ ไปเลยบ่
ต้องมีสักวันไปถึงฝั่งฝัน
เอ้า บ่หนูโทรถ่ายอยู่บ่ได้ไปใส่
บ่ย้านคำคน บ่สนใจดอกถึงไผสิว่าผัวเฮามันจน
มันหลายดีพี่น้องแดงดี
หนักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึงผัวเมียสองคน
บ่ไปอีก ซ้ำสิเอา
แค่นี้ก็สุขใจล้น ภาษาคำคน อย่าไปสน
ถ้าก็บ่ได้เอากล้องมาเนาะ
ใจ
สิตัดเอา เพราะว่าเราอั่นเอาแบบที่แต่คนอื่นเขาจะอีกแบบหนึ่งเราเอาแบบที่ ตัวท่ากินเขา เขาเห็น เห็นหลายดอกอยู่ เห็นหลายดอกอยู่พี่น้องดอกหนึ่ง จังไหนฮอดอันนั้นละกะ
มาดามอย่างเฮา
พุ่นออกเป็นหมู่หมู่อยู่
สิไปเปรียบเทียบกับไผบ่มีดอกบ้านหลังใหญ่บ่มีรถ